คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทิกเกอร์ วันนี้แม่กับทิกเกอร์นะคะ ก็จะมารีวิว ของโปเกมอน
เอา
เอาอ๋อคุณพลด้วย โปเกมอนคอลเลกชันที่2นะคะ ประจำปี 2560 นี้นะ เริ่มจากอย่างแรกเลยอะไรดีลูก
เอา อันนั้นกล่องโปเกมอนอันนี้
กล่องนี้เคยรีวิวไปแล้ว แต่เราก็จะพูดอีก เอาเป็นกล่องเก็บการ์ดนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีการ์ดเยอะแยะมากมา
มีการเพิ่มพลังด้วย
ย โฟกัสไม่ได้นะคะ
โฟกัสไม่ได้
ไม่เป็นไร <laughs> นี่ค่ะการ์ดก็จะเป็นอย่างนี้
อันนี้มันจะเป็นการ์ดเก้าอี้นั่งของทิกเกอร์
อยู่ในนี้อันที่2ต่อไปเป็นอะไรดี
วิยาอีตกกันตรงตั้ง
อ้าว นี่ค่ะ อันนี้ได้ฟรีมา
อันนี้มันจะเล่นได้
นี่ได้ฟรีมานะคะ <laughs>
แบบนี้
โอ้ มีทั้งไฟแล้วก็มีเสียงด้วย นี่ บีบแป๊ดๆ โอ้โห เสียงดังมากเลย มีไฟวิบๆด้วยนะคะ เอาไฟหายแล้ว เอ้ย อันนี้ก็คืออย่างที่2โอเค ทิกเกอร์เคยเห็นไหม เคยเห็นโปเกมอนไหม อันที่ 3 โปเกมอน
เป่าเกมอน โปเกมอนโปเกมอนที่เป่าเกมอน
แม่พูดผิดน่ะ
อันนี้
อันนี้คืออะไร
มันคือน้ำโปเกมอนใส่น้ำ
สาธิตเลยกันกิน ก็ขวดน้ำนี้นะคะ มีที่เซเว่นทุกสาขาแน่นอนเลย กินง่าย พกง่าย เอาไปโรงเรียนด้วยนะคะ เหือมาก อร่อยไหมน้ำโปเกมอนอ่ะ โอ้ชื่นใจจริงๆเลยนะคะ รู้สึกว่าจะมีลายเดียวนะ ถ้าเกิดมีพี่ๆคนไหนเคยเห็นลายอื่นก็คอมเมนต์บอกน้องขุนพลด้วยนะคะ แต่ว่าที่เจอเป็นลายนี้ พอยังลูก <laughs> กินหนูเลยเหรอ โอ้โห หยดด้วย หมดผ่านไปเท่าไหร่อันละ 3 อัน ต่อไปอันที่4เป็นอะไรดี ทิกเกอร์อยากดูอะไร ว้าว อันนี้เท่สุด นี่ <laughs> เป็นไงล่ะ นี่ก็คือหมวกโปเกปิกาจูนะครับ มีหูด้วย หูตั้งขึ้นมา คล้ายๆกับของพี่เจแปนที่รีวิวไปเลย นี่น่ารักมาก แต่ว่าของน้องขุนพลตอนนี้มีขายที่ร้านด้วย 129 บาท
ฉี่
ต่อไป
เอา
อันนี้
ไม่ได้ไปไม่ได้
ใหญ่สุดเลยนะคะ ก็คือเสื้อกันหนาวลาย
น่ากลัวจังเลยอะ
โปเกมอนนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย แขนแม่บังเดี๋ยว แม่ต้องขยับมา
เอา
นี่
คิตตี้มารีวิวด้วย
สวยไหมลูก
เอาคิตตี้มารีวิวด้วย
อันนี้เป็นลายด้านหลังนะคะ เป็นปิกาจูแล้วก็เพื่อนๆเนาะ ใส่ไหม นี่
ไม่อะไม่อยากใส่
มีหมวกด้วย <laughs> ผ่านไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ย1 2 3 4 5ต่อไปนะคะแม่พูดแทนเลยละกันนะจะได้ประหยัดเวลาเป็นอะไร
อันสองอันเลย5 6
ก็คือเป็นโจ๊กเอ้ยไม่ใช่โจ๊กมาม่าครับที่เราเคยกินไปแล้วแต่ว่าอันนี้คือเราจะเอาแทททูมาสะสมนะครับ
6 7 ว่ายอมแกะตรงนี้นะ
มีตัวนี้ อันนี้ตัวโปรดน้องขุนพลเนียสเนี่ยคู่กับปิกาจูเลย
คุณเหรอ โอ้ยแม่คะทำไมไม่
พี่ๆหลายคนรู้ละ
คุณไม่แกะตรงนี้ออก
ยังไม่ได้กินไงลูก
คุณอยาก
มาแกะเลยก็ได้
กินอ่ะคุณอยาก
อยากกินเดี๋ยวนี้เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อนมเดี๋ยวรีวิวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกินนะ
ไม่ใช่มันไม่อยากกินมันแค่อยากเอามาสะสมเฉย
อันนี้โชว์ด้วยนี่เป็นลายตัวนี้เลย
อันนี้นะคะเป็นกูจิกิกาเดะ
โน <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะพูดผิดตั้งใจพูดผิดแน่นอนเลย
กูจิกิกาเดะ กูจิกิกาเดะ
ไม่เอาไม่เอาทีนี้ต่อไปค่ะ
คูชิฮิดาเนะ
นี่คือเหรียญทาโซ่โปเกมอนที่ได้มาจากไอศครีมวอลนะคะก็มี2ด้านหลังมี2ลายเป็นอัลตราบอลแล้วก็เป็นโปเกบอลธรรมดา
ว้า อ่า เออเออ
นี่อันไหนเป็นอัลตราบอลก็จะเป็นแบบนี้
เออเออ
เป็นร่างเมกากับร่างเขาเรียกว่าอะไรร่างปกติหรือเปล่ากับพอสลับมาอีกทางหนึ่งก็จะเป็นเมกาสวยมากเลยนี่คืออันนี้แม่ชอบมากแล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้เจอคุณลุงอีกก็จะซื้อเลยเพราะว่า
แม่คะมันอยากดูเกลาโดด
มันไม่ได้มีทุก มันไม่ได้มีทุกคันนะมันเพิ่งมาถึงโคราชหน้าโรงเรียนสารศาสตร์เองนะคะนี่
นี่ครับ
น่ารักมากเลย
อันนี้มันเป็นอีกลายหนึ่ง
อันนี้มี20เอ๊ะประมาณกี่อันไม่รู้อะ10กว่าอัน
นี่ครับนี่ครับ
20 อัน20 อันพอดีมาเล่นเป่ายิงฉุบได้ด้วย
คนอยากเล่นเป่ายิงฉุบให้โชว์ครับ
โชว์แยกเลย
อันนี้ของพลนะ
มา1 2 3
ปากกระเป๋ายิงชุบ
เป่ายิงฉุบ แม่ออกกันไก
พลออกกรรไกร
ร คนก็ออกกันไกลอ้าวถ้าอย่างนั้นเรา สะ
มือ
อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายแม่จะเอาตัวเก่งของแม่นะไม่ได้อยู่กับแม่ซะด้วย อยู่กับพลเป่ายิงฉุบ
ยิงชุบ
โอ้โห แม่ออกกระดาษอีวี
พลออกค้อน
โอ้ยพลได้เกียร์ละดอทแม่ชนะ <laughs> สำหรับคลิปรีวิวของโปเกมอนประจำเดือนมกราล็อตที่2ปี 2560 ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็จะมารีวิวอีกเนาะ
มันขโมยของแม่เลย แม่ปากกระเป๋ายิงฉุบกัน
ขอจบไปกับการปากกระเป๋ายิงฉุบโปเกมอนนะคะ
แม่ ปากกระเป๋ายิงฉุบ
ปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงฉุบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย